โอเคผมก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมใน TjackGamerTV นั่นเองนะครับผม วันนี้ก็ back กันมาที่ Gta V Story Mode นะครับเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับผมอ่ะคือประตูเดี๋ยวนี้ถ้าไม่เปิดประตูจะเจ็บยิ่งกว่าเจ็บนี่เปิดประตูออกไปนี่ ฟาดหัวไปเลยโอเค In the back come on
Hands behind your back.
ยกแขนขึ้นข้างหลัง
Don't even think about it.
โอเคเข้าประตูตรงข้างหลังนั่นไปซะ
Get in there.
Get in here.
I'll handle the blasting.
เข้าประตูไป
Don't blow yourself up.
เข้าประตูไปเร็ว
Listen up.
นี่คือการข่มขู่
In the back.
เดี๋ยวนี้เอาไป
Leave us alone.
เร็ว
We didn't do shit to you.
เออ ใส่กระสุน
All set. Phone it in.
กดรีโมทเข้า มา
I'm making the call.
สามารถเอ่อกดรีโมทเอ่อ แล้วกดไปที่ระเบิดเวลา ขีด หนึ่งศูนย์โอ้โห ระเบิดกันระนาบเลยครับ โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ แต่มาดู option ก่อนเลยครับทุกคนแอบ option นี่แบบโอเคยี่สิบเก้า อ่าสองพันเก้าโอ้โหเกือบจะสามกิกเลย เนี่ยเป็น Full เอช ดี นะครับทุกคนหน้าจอหกสิบเฮิร์ตซ์เลย เนี่ย เอ็ม เอส เอ เอ่อ เอ็ม เอส เอ เอ นะครับ เอ็กซ์ สี่ เลย ดีซิงไม่เปิดนะครับทุกคน เปิดแล้วมันจำกัดฟิล์มเนี่ยครับ วันนี้นี้ไปหมดกันเลยแอะถือว่า สุดกันเลยทีเดียวเนี่ยครับ คือสุดยกเว้นตัวนี้ <laughs> นะ วี ซี ไม่ได้เปิดนะครับ มันจำกัดฟิล์ม
We gonna do this? Huh?
โอเคไปกันเลยโชว์วีดบอกต่อ
Slow and steady, T. Slow and steady.
อ่าเรามาเอาตังค์กันเลยดีกว่า
That?
ใจเย็นที เมื่อกี้พูดคุยกับทีเนฟเท เวอร์
Oh, there's enough here for us all to enjoy.
Depends on how you look at it.
โอเคเนี่ย
We're done here. Let's go.
What done to you let's go โอเค ไป ดิ
Come on out, V.
Give it up! I got him!
โอเค
I saw your face. I'll remember you.
ฉันจำได้พวกนายแล้ว
Get a thousand things every day. How about you make sure this is one of them? I've seen his eyes.
เปลี่ยนตัวฮะ
He's crazy.
อ่ะคือ fuck
You didn't have to do that.
นี่นายทำอะไรเด้อ
Let's get going. There'll be time for grieving later.
เราต้องทำแบบ นี้
You got that right.
โอเคได้เล่นเป็นเทเวอร์โอเคกดคลิปวิ่งได้โอเค
Let's go.
ทำไมผมไม่เล่นออนไลน์นะครับ พอผมลองเล่น ไปแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่สนุกเท่าไหร่หรือเปล่า เราต้องชอบในการที่บู๊มันมันเนื้อเรื่องอะไรแบบนี้เกมแนวเนื้อเรื่อง ก็เลยไปเล่น story mode นะครับทุกคนโอเค
Fuck, you hear that?
ไปกันได้แล้ว ที
T, hit the shutter switch.
สับสวิตช์กดสวิตช์ก่อน เอ้ยกดเข้าไป
What's this? Local resistance?
It ain't supposed to go down like this.
เออตำรวจมากันเยอะเลยเออ
Don't be an idiot!
มาเพียบมาเพียบมาเพียบ ยิงโดนบ้างปะเนี่ย เออเอาหน้ากากออก ใส่กระสุน เป่ามันขึ้นมา กาดกระสุน ไม่โดนหาอะไรเลย move move เออยิงไว้เออ ใครอยู่ไหน มันมีแรงดีดปืนด้วย สลับตัวละครนะ ได้ตัวละครตัวนี้โดนยิงต้องช่วยเออ กดหลบก่อนดิ
Come on, guys!
ใส่กระสุนใส่บ้าอะไรนี่ ตัวนี้มันยิง อยู่ไหนหลังรถโอเค เอ้ย เอ้ย ต้องยิงทีละนัดครับเพราะว่าปืนมันดีด กระสุนมันกระจายครับ
Press forward!
อ่ะ สับตัวคืนก่อนคือโอ เค
Get out of here!
ไปกันได้
Don't be as dumb as you look.
เดี๋ยวพี่ลุยเองน้อง โหเราเราว่ะ ยิงเข้าไป มีบวกเองน้อง ไอ้ปืนนี้อาจจะไม่ค่อยดีดหรือเปล่ายิงก่อน
Many more cops in this town.
มีรถมาเพิ่มเออ ปืนนี้ไม่ค่อยดีดฮะ
I got my share.
ปืนนี้ไม่ค่อยจะดีด
Wide open.
เอา เอากระสุนหมด ตายยังฮะ เอายิงยิงเข้าไป การกระสุนไป อะไรของพวกเองไอ้ตำรวจก็มาดิก็มาดิเฮ้ย ก็มาดิเฮ้ย มาดิเออยิงไปเออ เก็บปืนลูกซองมาฮะ ไอ้ ลูกซองโบบะโบบะเลย อะไร อะไรอะไรของเองเออเออซ้ำซ้ำเก็บกระสุน โชว์ปืนพกก่อน ไอ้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  ไอ้ไอ้ ล่วงไปล่วงล่วงไปล่วงล่วงไปล่วงอ่ะต้องล่วงแล้ว เก็บกระสุน อ่ะ อะไรกระสุนไม่มีอ่ะถูนัดไอ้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 นี่เนี่ย ไอ้ไอ้ อะไรของพวกเองตายอะไม่ตายเดี๋ยวซ้ำให้อ่า อยู่ที่ Welcome to รูเดนรูเดนรูเดนโตสเหรอ รูเดนโตสแดบรูเดนโตส อ่าเมืองรูเดนโตส
Get it!
ที่ขึ้นรถได้
Jeez, what took you so long? Shut the
พวกนายช้ากันจังเนี่ย
And drive!
ก็พวกตำรวจนะสิ
See that shit? I fucking put that bitch's face against the glass.
รีบไปกันแล้ว
You see that? Yeah, you're a real stout.
แย่แย่บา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  บาบาบาก็มาฮะ มีตำรวจตามมา
Fuck, how'd that happen? Go, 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 go!
ไปแล้วไปแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย
Jeez, I think you're gonna...
เหือ
Local, local, spot it!
ฟาก คนขับโดนยิง
Guy's a dick!
ฟักยู ว้าว ไปฮะ
Come on, let's get to the chopper!
โอ้โหถ้าขับมุมมองคนที่ถึงไม่ ไหวจริง
We move quick, we can beat the train!
โอ้โหบรรยากาศเปลี่ยน
We're getting there!
อากาศสวยงามกันเลยเนี่ย
Cops! Coming our way!
Be cool!
โอเครีบ ไปเราเข้า
They ain't made this car yet.
เดี๋ยวรถไฟจะ มาแล้ว
And I'll believe in this bird when I get eyes on it. Shit, shit, shit!
เช็ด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 
Roadblock! Go right! Beat the train, man!
ด้านหน้ามีด่านเลี้ยวขวาลงไป รีบเร็วเข้ารถไฟมา เออ เออ บ้าเอ้ย
You guys all right?
ทุกคนเป็นไรไหมฟอก
Come on! Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper.
ทิ้งรถ ไว้ที่นี่แล้วแล้วก็เดินไปซะ
No!
Stick to the plan.
ไม่เราจะทำตามแผน
Stick to the fucking plan.
อะไรนะ เราต้องทำตามแผนทำตามแผน come on โอเค
Where the fuck's the chopper?
มาแล้ว
I'm gonna check around back.
โอเค
Ah, the fucking feds! Someone must have fucking talked!
What the fuck
All right, Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck out of here.
เอ๊ะยัง เออโดนยิง เออ
T, you gotta get out of here.
I ain't gonna leave you, Mikey!
Go! God, I'm not gonna be fucking gonna bleed out. Go!
เออเท่เธอว่าหนีไป น้องบังอาจ
Kill me, you prick!
ทำไมเคิลเพื่อนยากของฉันเหรอ เอ้ย ไฟกระสุน
Fucking all of you!
เอ้ยเอ้ยเนี่ยเอ้ยเอ้ย บังอาจทำไมเคิลได้
Die, you suckers!
เอ้ยยิงเข้าไปเอออือหืออือหือ มันมาเพียบเลย โอ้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  เออ ไปกระสุน เออเออโอ้โหมาเพียบ เฮ้ยไม่ไหวแล้วหนีก่อนหนีก่อนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยคุณน่ะคุณน่ะ เออก่อนอย่าอย่าอย่าทำอย่าทำอะไรจะเลยนะอย่าทำอะไรจะเลยนะ ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ ตามไปตามไป วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว ยิงไหมฮะยิงไม่โดนเดี๋ยววัววิ่งไปแล้ว <coughs>
Was not always a good husband, not always a good citizen.
ไมเคิล
He did not die a hero's death, but he was a man. Our Lord was crucified with two thieves. So perhaps we should not judge. We are born of sin and we die in sin.
นี่นี่มันจะเป็นเนี่ยไมเคิลที่ยังไม่ตายฮะแกล้งตาย ล็อกสตาร์
Father, we do not know your infinite mystery,
ไมเคิลไม่ตายไปแล้ว
but we know
เอาอีก
that you will show mercy to our friend.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเทปออโต้ไฟ จี ที เอ ห้านั่นเอง แน่ Gta v ก็ใช่ โอเค แอะ อะไรเนี่ย
Your son, James.
ยู สันเจ
He's a good kid.
เจมส์ล่ะ เขาดีไหม
Good kid?
ดีเหรอ
A, a good kid.
ดีงั้นเหรอ
Why? Does he help the fucking poor?
ไม่เห็นว่า เขาจะทำอะไรเลยเนาะ
No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game.
ไม่เห็นจะ ดีเลย เห็น วันๆก็นั่งเล่นแล้ว
If that's our standard for goodness, well, no wonder this country's screwed.
ก็เล่นแต่เกม
And what about you?
แล้วคุณล่ะ
What about me?
ผมเหรอ
Hey.
เฮ้ยฟังนะ
I don't have the advantages that kid has.
ตอนผม
By the time I was his age,
อายุเท่าเขา
I'd already been in prison twice.
ผม ติด คุกตั้งสา
I robbed banks. I ran whores.
ทุยไม่ใช่
I smuggled dope.
And you consider them achievements?
These were the opportunities I had. At least I took them.
And where did these opportunities get you, Michael?
They got me right fucking here.
The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked.
เป็น หมอที่รับ
Let it all out.
ระบายอารมณ์เนี่ย
I think I just did.
บำบัดเกี่ยวกับความเครียดด้วย
Oh, well, I think that's all we have time for.
อย่า
The same time next week?
หมดเวลาแล้ว
I guess.
ออกเลยครับ
I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me.
Hmm. Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it.
ตุดตุดตุด ตุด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 เพลงที่คุ้นหูกัน
Whatever you say, Doc.
ตุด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 อืม อ่าฉันขอใส่กรอกนะขอเยอะๆเลย <laughs> ออกออกกำลังกายก่อนเล่นโยคะ เออขับเรือเล่นก่อนรู้สึกบรรยากาศดีจังเลยฮะ มาจุ๊บกันหน่อยไม่ใช่เลยลงน้อย โอ้ยรู้สึกว่าฉันต้องการพญานาค <laughs> ไม่ใช่เลย โอ้โหห้องห้องเอ๊ะโอ้ยวิ่งจ็อกกิ้งออกกำลังกายสักนิด <laughs> เฮ้ยนายเนี่ยเป็นคนจรจัดวะเนี่ยระวังหน่อยเซอโอ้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 ยรู้สึกไม่ค่อยสบายฮะเหมือนเวียนหัว
I know just how you feel.
Man, shit gotta be around here somewhere.
Unless they buried it under the sand, fool. Another brilliant Lamar Davis production.
Man, fuck you.
พอ เดียว
Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is?
ขอโทษครับ คุณ คนรู้จักบ้านของเออ
No, homie, I cannot.
อ๋อไม่รู้จัก
Man, would you come on?
บอกแล้วเขาไม่รู้จักหรอก
Oh, actually, yeah.
เออเดี๋ยวก่อน
It's that house right there,
เอ่อ ตรงไปแล้วก็ด้านขวาจะมี
with the yellow stairs.
Yeah,
บันไดนะสี เหลือง
good looking out, homie. Appreciate it.
เออขอบคุณ ครับที่บอก
Man, get your stupid ass on.
นี่นายไปถามเขาอย่างเงี้ยได้ไงเผื่อเขา
Damn.
เป็นเจ้าของ
Would you ask him if he knows the fucking owner?
บ้านล่ะ แล้วจะทำยังไง
Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize
See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business.
it. Legit? Oh yeah, I forgot, huh? four oh one K's, tax returns and all? Yeah, right.
You the one all pumped up on doing this lick, nigga. <clears throat> I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool.
You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right.
เดี๋ยว
Whatever, homie.
อ่าบันไดสี เหลือง
Yeah, homie. This the spin knot right here.
เหมือนจะเป็นหลังนี้ฮะ
Boy, Simeon wasn't bullshit.
โอเค
Man, get your ass in there.
ถอยตูดของนาย เข้าไป ซะ
Clean your ass, fool. Always trying to boss somebody.
โอเค
Come on.
ขโมย
Come on.
ขโมย
Shit, come on.
เอ้ย มาแล้ว
Damn.
มีแมวด้วย
This nigga must got the baby dick.
มีแมวด้วย
Yeah. And all this shit paid for with bad credit.
อ้าวเจ้า เหมียว โอ้โห
Come to daddy. Which one you want, nigga?
เลือกรถได้เลยผมเลือกคันสีขาวแน่นอน
You always was old choosy motherfucker.
สีแดงมันจ้าซะเหลือเกิน
Only child.
Oh, you balling hard with the drop top, huh?
เออว้าว
I might just be.
สามารถกด H เพื่อ เปิดสปอยเลอร์
Whatever, nigga. It ain't gonna make you go no faster.
ได้
Hit me on the speakerphone. I'm moving.
อ่า
Oh, it's like that, nigga?
เราแข่งกันแล้วไปเจอกันที่อ้าย โอเคเกือบแล้วลิขสิทธิ์โก ไปกันได้อืมโอ้ยเดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อน ดิใครโทรมาตอนเนี้ย
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
ไอ้
Fine.
อืมอืมโอ้ โห
Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie.
เออ
The Simeon ain't about to dock my pay again.
อื ม
Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with J B's tow truck.
อื ม อื ม
It ain't got glamour, but it's some money to be made.
อายมึง ขับอย่างนั้นได้ไงเนี่ย
So him and Tanya can smoke crack in peace?
ขับตามถนนได้ดีหน่อยพวก
Homie, I'm good.
กำลังขับตามตูดไป ติดๆแล้ว
Hey, dog, we be doing Simeon a disservice if we ain't test these rides out.
อย่าเลี้ยวต้อง เว้ย
He ain't even gonna know if they good if we don't push him to the brink.
ขอทาง หน่อยนะครับ ไฟแดงผ่านหมดไฟเขียวผ่านได้ไฟแดงก็ผ่านได้
<laughs> You feel me?
ผ่านทุกไฟแหละ เออเกือบชนแล้ว เดี๋ยวรถเป็นรอยรถแพงรถแพงเดี๋ยวรถมันเป็นรอยฮะ โอเค มาแล้วเลี้ยวตามมาแล้ว พ่วน
We going right.
Uh-huh.
เอาเลี้ยว ขวา
Let's show these movie people how we roll.
เออกี้สลอสลอชะลอ นี่มันชนชนเข้าไปแล้ว What the fuck
Oh, we filming shit here, huh?
อ่าอย่าชนอย่าชน เดี๋ยวซ้ายตรงนี้
You ain't even testing me.
แอบตามมาติดติดแล้ว เพื่อน
Whatever, homie.
โอ้โห มีนกพิราบด้วย มามาแล้วเพื่อนเอ้ยเลี้ยวขวา เลี้ยว ฉับพลันโอ้
Left here.
All right.
เกือบชนแล้วหน่อย
I'm schooling your ass, boy.
ขับรถภาษาอะไรอ่ะ
Please, homie.
เออเออเออกดชิปสามารถกดชิปได้เหรอ ชิปเพื่ออะไรฮะ ชิปเพื่อเร่งความเร็วหรืออะไร
Man, shit.
ว้าว รถ รถรถรถลอยได้อ้าวยืดยืดยืดเกือบชนเกือบชนแล้ว ล้อแล้วคอซี่สามารถกด V กด V เพื่อเปลี่ยนมุมมอง
You want to get whips like this, you gotta stay on your grid nine.
ได้
Nigga ain't to some time over nickels and dimes.
เออ
I stick to repos, dog.
เออโอ้โหขยับ ขับยากเหลือเกิน ขอ เออเออเป็นไงล่ะอ่า เลี้ยวขวาตรงนี้ โอเค แล้วยังไงต่อเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายอาจเสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมพูดไม่ใช่เสียงเดียวกันตลอดเลยฮะ มันจะทำการเปลี่ยนเสียงไปเรื่อยเลย เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเบรกก่อนเลี้ยวซ้ายตรงนี้อ่าเป็นไง รถผมขับมาอย่างดีไม่เป็นรอยแล้วแหละ แหมผมนี่ ขับรถเก่งอยู่แล้วเออเป็นไงอ่ะ
Whatever you say.
ก็มอบ ฟัง เอาเหอะดูมันขับรถมันชนคนไปด้วย
That super bank? Motherfucker, you an idiot.
เออ รถนี่ข้างหน้านี่เป็นรอยหมดแล้วมั้ง ชนบ่อยแหม ยังไม่เป็นรอยยังไม่เป็นรอย โอเค อือหือ เอามีรอยได้ไงเนี่ย
What you going slow up the road for, dog? Move over so the traffic can flow through.
Whatever, nigga. I'll let something flow through your ass.
Dog, I ain't too sure that joke works, dog.
Oh, shit.
โอ้เชส
Oh, shit, the one time.
Be cool, fool.
มีตำรวจมา
We got the paperwork.
Whatever, you explain that shit. I see you at the dealership.
Explain that shit my ass.
เราเจอกันนะโอ้โหว้าว รถผมจะเป็นรอยก็เพราะตำรวจนี่แหละโอ้โหเป็นรอยเลยเมื่อกี้เห็นไหมเนี่ยตำรวจไอ้ บ้าเอ้ย
You know what? Fuck this.
อ๋อความเร็วแสงเออเออ ไม่เป็นไรขอแค่ รอดจากตำรวจก็พอแล้วรถช่างมันคือ อี หลีกทางนะครับหลบตำรวจหลบตำรวจเข้าซอยเข้าซอย อ่าหลบเข้ามา มันคงไม่เห็นหรอก อืมกด X เพื่อหลบได้ โอเค ปิดสปอยเลอร์ไม่ให้ตำรวจไม่เห็น ไม่เห็นอย่างแน่นอน อ่าใช่ไหม ไม่เห็นฮะ แต่รถนี่ยับเยินกันเลยทีเดียวคือดูรถซะก่อนเซ่ รถแพงแต่ดัน โอ้โหพังแล้ว นี่เอาให้สะใจสักหน่อย มาถึงแล้วครับ ขับไปด้านหลัง โอเค
I don't get you, bro.
ไม่แฟร์นี่ว่า รถมันนี่ชนคนเต็มๆเลยนะ ไม่มีรอยได้ไงโอ้โหไม่มีรอยก็บ้าแล้วโอ้โหหน้านี่แบบโอ้โหหน้านี่แบบเบี้ยวไปเลย
Racist insulted me.
หื ม
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
No, no, I'm not calling nobody a nigga.
Wait, what the fuck?
I, I mean, N-word. I, I, that, that's not cool, man. I don't say that.
You fucking right, and you better keep it right, 'cause this man right here,
นี่ ก็คือลูกของไมเคิล
he's an international businessman, a multiculturalist.
รู้ไหมท่านผู้นี้คือใคร
That I could not have said better myself. Ah. But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this.
นาย อ้วนเหมาะกับคันนี้
Wait, wait a second.
<laughs> This guy right here, him,
ซื้อ คันนี้ไปแหละดีแล้ว
get him a hybrid. That's a real man's car.
<laughs> I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue, eh?
Money isn't an issue.
This is the best part. Watch this when he reel him in, he gonna get all his full money. Watch this.
Look, man, I gotta go.
กะโก
Hey, Simeon, I'm out.
สามี
I holler at you, homie.
ผมไปก่อนนะ
It's the best part, man.
กลับบ้านก่อนนะ
So, Jimmy, are you sure you are man enough?
โอเค กลับบ้าน กลับบ้านเรา รถคันนี้
How about we fall through, homie?
เดี๋ยวก่อนไอ้พิงนี่ก็ติดเพื่อนขึ้นมา อ่า ปิดประตู ปิดประตูตัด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  ตัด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 
This chump change, I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat peas socket.
ตัดตัด ตัดตั
Who you trying to impress?
ด ไอ้เลี้ยว
Your auntie Denise, with all that ass, nigga, she got ass.
ไปกันต่อ
She grown, yeah. She grown into a fucking idiot.
โอ้โหโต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 
Nah, she's sexy.
Sexy?
รถเป็นรอยไม่ ได้นี่เป็นรถเรา
She more like obsessed with sex, nigga.
ไปได้โอเค
Nah, mad for the penis. That's exactly how I like my women.
อืมอ่าเลี้ยวไอ้อ๋อต่อต่อต่อเลี้ยวขวาตัวนี้โอเคเลี้ยวขวาตัวนี้เลี้ยวขวาเลี้ยวเข้าไปมาถึงบ้านแล้ว
Man, shit, it's good to be home.
ถอยรถเข้าไปก่อนในโรงรถโอเคเรียบร้อยอีกนิดนึงเหรอต้องลงจากรถโอเคเรียบร้อย
What's up? Can a low come up in your crib?
Man, fuck you. I'll see you at work.
Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe if you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick.
ผมนี่ ปวดหัว
Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stopped fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with, nigga.
เลย มีเพื่อน มาเป๊ะ เฮ้ก็
What?
What?
Oh, motherfucker.
Ooh, honey. <laughs> Y'all telling me? Oh, he here. We living on top of each other and it ain't right. Shoo!
ดูการ์ตูนชิล
Shoo!
ชิ ล
Get on out of here.
จะไปไหนก็ไป
Okay, baby. I see you at the thing. You hear? I was on the phone, boy. Don't be listening. Goddamn freeloader.
โอเค มาที่ห้องนอนของเรา โอ้ยยืดเส้นยืดสายสักหน่อยแล้ว อ่ะเสื้อผ้าอะไรก็ไม่เก็บ เก็บหน่อยเก็บเสื้อผ้าเข้าตู้ก่อนแล้วกันโอเค โอ้ยรองเท้าที่ก็ไม่ที่เอาซะเลยหืม สุดกินก็ <laughs> กินนี่อะไรเนี่ยเหม็นจังเลย ไม่อาบน้ำรอ mission complete mission อ่า mission please funkin and ลามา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  อะไรวะเนี่ยโอเคเราต้อง save กันก่อนนะครับทุกคน ผมว่าหาอะไรมาปิดหัวก่อนดีกว่าต้องการหมวก หมวกครับเพื่อนนี่มีหมวกอ่ะ โอเคใส่ชุดนี้เลยแล้วกันมีหมวกอ่า โอเค save กัน โอเค ขอนอนสักนิดหน่อยแล้วกัน โอ เค รีบทับอันตัวเก่าไปเลยดีกว่า โอเค โอเค หมุน อืมอ้ายตื่นแล้ว ผ่านมากี่โมงแล้วเนี่ย โมลาหน่อยว้าวตึกทุ่มแล้วเหรอเนี่ยขอนอนต่อ ให้มันเช้าก่อนแล้วกันเราค่อยออกไปตะเวนต่อ ก็ออกไปลุยต่อกันครับ โอเค save ก็ไป โอ้ยนี่มันช่วงไหนเนี่ยทำไมมันมืดจังเลย ก็ตื่นมากลางดึกใช่ไหมเนี่ย โนเวลาหลายไซโอ้ยตีสี่อีสี่อีกนิดนึงก็เช้าแล้วขอนอนต่ออีกสักงีบนึงละกัน อืม ว้าฝันดีจังเลย โอเค มันจะสว่างแล้ว เช้าแล้วใช่ไหม ดูเวลาหน่อยแล้วกันโอ้โหเที่ยงเลยนอนนอนจนเที่ยงเลยครับ นอนจนเที่ยงเล ย มีอะไรบ้างเนี่ยห้องนี้คืออ๋อมีเลือดตรงนี้ด้วยห้องน้ำ โอ้ยมีรูปไอ้กระจกตัวนี้ เอ๊ะทำไมใครแล้วเนี่ยหน้าตามันเราจังเลย มีห้องตัวนี้ด้วยอันนี้ห้องใครแล้วเนี่ย ที่ห้องอะไรเนี่ย ตูหลังบ้านออกยังไม่ได้ โอเค โอ้ มีวายตัวนี้ด้วย ขอเติมหน่อยละกัน โอ้โหสดชื่น เอวางลงไป โอเคสดชื่น และรื่นใจ ฝั่งนี้มีอะไร มีเอ่อ แก้วกาแฟ
Are you cooking for me tonight, boy?
ผมไม่ได้มาเรื่องหัวนะครับผมไปก่อนนะครับหัว
Hey, girl.
ควาย ซิม ซิมซิม
Franklin!
Hey, what's going down, homie?
The market, my boy.
ซิมอะไร เนี่ย
Liquidity's a bitch. Get over here so I can give you the new repo list.
ซิม
All right, dog. I'll be around when I get a chance.
โอเค ครับ อ่า quest ตัว เอสแต่ โอเคผม part นี้คงต้องจบไปเพียงเท่านี้แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับถ้าอยากดูต่ออ่ะคอมเมนต์โพสต์ก็ได้เข้าใจไหม ก่อนลาขอฝากบัตรสักหนึ่งหมัดหน่อยแล้วกันเออตายก่อนแหละ หมัดอะไรเนี่ยแรงจังมันกว่า ใส่ตามะคุณเดี้ยงไปเลย คุณป้ามาดูอาการใช่ไหมอีกสักหมัดอีกสักหมัด หมัดเดียวล่วงไปเลย
In the hell?
ไอ้เหี้ย ไอ้โอเค โอเคครับผมลากันไปก่อนเลยครับอืมบายครับทุกคน หลบก่อนซุ่มก่อนเผื่อมีใครมาเห็นศพ ผมไม่ได้ทำนะ